ย้อนรอยสืบสานตำนานมีดอรัญญิก มีดอรัญญิกถือกำเนิด ณ หมู่บ้านต้นโพและหมู่บ้านไผ่หนอง เดิมทีชาวบ้านต้นโพและชาวบ้านไผ่หนองนั้น คือชาวเวียงจันทน์จากประเทศลาว โดยสาเหตุที่เข้ามานั้นไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจน แต่สันนิษฐานว่าอาจจะอพยพมาเอง หรืออาจถูกกวาดต้อนเข้ามาในสมัยเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก คราวยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทน์ ชาวเวียงจันทน์กลุ่มนี้ประกอบอาชีพหลักเป็นช่างทำทองและช่างตีเหล็ก ครั้นต่อมาในราวพุทธศักราช 2365 อาชีพช่างทองก็ได้หมดไป คงเหลือแต่อาชีพตีมีดประเภทเดียว ชาวบ้านจึงยึดอาชีพตีมีดเป็นอาชีพหลัก โดยไม่ได้ประกอบอาชีพอื่นปะปนเลย ที่มาของคำว่ามีดอรัญญิก มาจากในสมัยก่อนมีตลาด ร้านค้า โรงบ่อน อยู่ที่หมู่บ้านอรัญญิก ตำบลปากท่า อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านต้นโพและหมู่บ้านไผ่หนองมากนัก ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ที่ตลาดนี้มีผู้คนนำสินค้ามาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเป็นจำนวนมาก ในยุคนั้นชาวบ้านก็นำมีดไปขายด้วยเช่นกัน คนที่ซื้อไปใช้ต่างเห็นว่าเป็นมีดคุณภาพดี จึงบอกต่อๆกันว่า มีดคุณภาพดีต้องมีดอรัญญิก ทำให้การซื้อมีดต้องไปหาที่หมู่บ้านอรัญญิก จึงเกิดเป็นที่มาของคำว่า มีดอรัญญิก มีดอรัญญิกมีจุดเด่นที่แตกต่างจากมีดทั่วไปคือ มีดอรัญญิกแต่ละเล่มทำด้วยวิธีการที่พิถีพิถันประณีต ภูมิปัญญาที่คิดค้นสืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ด้วยการตีเหล็กขึ้นรูปด้วยมือ ทำให้มีดมีคุณสมบัติทั้งแข็งแกร่ง ทนทาน คม เนื้อเหนียวไม่บิ่นหัก และมีอายุการใช้งานยาวนาน นอกจากนั้นยังมีการตอกสลักลวดลายสวยงามลงบนตัวมีดอีกด้วย ปัจจุบันมีดอรัญญิกถูกผลิตขึ้นตามจุดประสงค์การใช้งาน แบ่งเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. มีดทำครัวหรือคหกรรม เช่น มีดสำหรับหั่น ตัด สับ ปอก และแกะสลัก เป็นต้น 2. กลุ่มมีดเพื่อการเกษตร เช่น มีดดายหญ้า มีดโต้ จอบ เสียม พร้า เคียว ขวาน เป็นต้น 3. กลุ่มมีดเพื่อการเดินป่า เช่น มีดเหน็บ มีดเดินป่า และ 4. กลุ่มมีดที่เป็นอาวุธความสวยงาม เช่น ดาบไทย ดาบซามูไร หอก ง้าว ทวน กริช และมีดประดับแบบต่างๆ